สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้วันเสาร์ มื้อเช้ากับขนมปังโฮมเมดที่ป้าปุ้มทำเองนะคะ พร้อมด้วยซอสสังขยาใบเตยนะคะ ทานคู่กับกาแฟบิวตี้สลินนะคะ สูตรผสมคอลลาเจนนะ แล้วป้าปุ้มก็จะใส่ผงน้ำมันมะพร้าวด้วยนะคะ ป้าปุ้มก็จะทานอย่างนี้ทุกเช้านะคะ เพราะว่าผงน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ช่วยเรื่องบำรุงผิวพรรณและก็ระบบขับถ่ายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเมนูขนมปังสังขยานะคะ สังขยานี่ป้าปุ้มก็ทำเองนะคะ ขนมปังก็ทำเองนะคะ เป็นขนมปังโฮมเมดนะคะ ประดับด้วยดอกเอ่อม่วงสาลีนะคะ แต่เป็นพันธุ์ดอกสีชมพูนะ ที่ป้าปุ้มเอ่อถ่ายคลิปลงไปนะ น้องแมลง อยู่ต่างจังหวัดนี่ก็แมลงวันค่อนข้างจะเยอะนะคะ โดยเฉพาะที่เขาฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยง เลี้ยงวัวเนาะ วัวโคขุนนะ โคขุนที่เอาไปเอ่อกินเนื้อแมลงวันเยอะ นี่ยังถือว่าน้อยนะคะ อืม นี่อันนี้คือซอสสังขยาใบเตยที่ป้าปุ้มทำเองนะคะ วันนี้ป้าปุ้มก็จะไปขายขนมที่ร้านเดิมนะคะ ร้านเดิมก็คือร้านกบทอดท่ามะกานะคะ ก็จะมีเมนูนี้นะคะ ขนมปังสังขยาเนาะ จะขายกล่องละประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าซอสนี่จะใส่เป็นกระปุก ใส่ไปในกล่องเลยนะ ยี่สิบห้า บาท เพราะเป็นขนมปังโฮมเมดเนาะ ต้องขายราคานี้นะคะ ขายถูกกว่านี้ไม่ได้นะคะ มาคำนวณต้นทุนเอ่อวัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะไข่ไก่ แป้ง น้ำตาลอะไรมันขึ้นราคาหมดเลยนะคะ น้ำหนักก้อนหนึ่งก็อยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบ กรัมนะคะ สองก้อนก็ แปดสิบ กรัม รวมแล้ว เอ่อ สองก้อน แปดสิบ กรัม แต่สองก้อนนี่ทานแล้วอิ่มเลยนะ เมื่อวานนี้ป้าปุ้มลองทานไปแล้วหนึ่งชุดนะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ นี่น้องแมงวัน อิ่ม อร่อยนะคะ ป้าปุ้มทำเอง โฮมเมดนะคะกำลังนวดแป้งอยู่นะตอนนี้ ออกจากเตาใหม่ๆก็โอ้โห ทั้งนุ่มทั้งร้อนๆอุ่นๆนะคะ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วก็อยากจะทานอุ่นๆนะ ก็เข้าเวฟนิดหนึ่งขนมปังไปเวฟนิดหนึ่งนะคะ ไฟอ่อนๆเนาะ แล้วก็เอาซอสที่ป้าปุ้มใส่ไปในกล่องก็เทราดนะคะ อร่อย กินร้อนๆ หรือจะไปปิ้งก็ได้นะคะ จริงๆป้าปุ้มอยากจะเปิดหน้าร้านนะคะ ที่ข้างๆบ้าน แต่ทีนี้มันเป็น อำเภอที่มันไม่ใช่อำเภอเมืองอะนะมันชานชานเมืองไม่แน่ใจเปิดหน้าหน้าบ้านแล้วจะมีคนมาซื้อหรือเปล่านะมันต้องลองดูนะตอนนี้ตอนนี้ป้าปุ้มก็จะไปขายที่ร้านอาหารก่อนนะคะ นี่ค่ะพามาดูอุ้ย แมงวัน ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะจะสั่นนิดนึงว่าป้าปุ้มไล่ไล่แมลงโอเคค่ะ Good morning ยามเช้าวันเสาร์นะคะสวัสดีค่ะ